บรอกโคลี microgreen เนี่ยมีปริมาณซัลโฟราเฟนมากกว่าบรอกโคลีโตเต็มวัยเนี่ยถึง 100 เท่าเลยนะครับ ถ้าเราทานบรอกโคลี microgreen แค่ 50 กรัมเนี่ยเท่ากับทานบรอกโคลีโตเต็มวัยแบบเนี้ย1 กิโลกรัมเลย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ KX Unbox รายการที่ดูสนุก เข้าถึงง่าย ให้ความรู้ อู้หู Get Idea วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไป Unbox microgreen ผักจิ๋วมหัศจรรย์ที่ปลูกโดยไม่ใช้ดินแห่งแรกในประเทศไทย จะเป็นอย่างไรนั้นไป Unbox กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ณัฐชัยพงษ์ประเสริฐหรืออาจารย์บอลนะคะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ
ปัจจุบันนี้ microgreen ค่อนข้างถูกพูดถึงกันอย่างแพร่หลาย แล้วก็โดดเด่นมากในท้องตลาด ว่าแต่ว่าเจ้า microgreen หรือผักจิ๋วมหัศจรรย์คืออะไรอาจารย์ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ microgreen เนี่ยครับหรือถ้าเรียกง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆก็คือต้นอ่อนนั่นเองนะครับ
นี่หน้าตาแบบนี้
อย่างเช่นที่เราเห็นในชีวิตประจำวันตอนนี้ก็พวกต้นอ่อนอะไรครับทานตะวันต้นอ่อนผักบุ้งนะครับที่กำลังได้รับความนิยมนะครับต้นอ่อนหรือ
ค่ะ
microgreen เนี่ยคืออะไรจริงๆแล้วก็คือเมล็ดพืชหรือผักนะครับที่งอกออกมาสักระยะหนึ่งครับประมาณ 3-7 วัน แต่ว่ายังเจริญเติบโตไม่เต็มที่นะครับ
ก็จะได้ขนาดประมาณนี้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ประมาณ 1-2 นิ้วครับขึ้นอยู่กับชนิดของ microgreen นะครับ
ว่าแต่ว่าทำไมเราถึงไม่รับประทานผักใหญ่ๆเป็นชิ้นๆเลยทำไมเราจะต้องรับประทานผักที่ยังโตไม่เต็มที่มีคุณประโยชน์อย่างไรบ้างคะอาจารย์
อ๋อครับ มีรายงานวิจัยนะครับพบว่า microgreen เนี่ยมีปริมาณสารสำคัญวิตามินแร่ธาตุเนี่ยสูงกว่าผักโตเต็มวัยถึง 70-100 เท่าเลยครับ
100 เท่า
ใช่ใช่แล้วใช่ครับ
100 เท่าเลยใช่ไหมคะอาจารย์แล้วเจ้าผัก microgreen สามารถทำได้กับผักทุกชนิดไหมคะ
จริงๆแล้ว microgreen ในท้องตลาดปัจจุบันเนี่ยครับมีอยู่หลายชนิดเลยนะครับแต่ที่ได้รับความนิยมมากๆเลยเนี่ยครับจะเป็น microgreen ในผักตระกูลบราซิก้าครับ
บราซิก้าคืออะไรคะอาจารย์
ใช่แล้วครับ <laughs> แปลเป็นไทยก็คือผักในตระกูลกะหล่ำนั่นเองครับอย่างเช่นอะไรบ้างกะหล่ำปีกะหล่ำปีม่วงคะน้าไควาเละนะครับหัวไชเท้าเนี่ยจะเป็นผักตระกูลบราซิก้าหมดเลยแต่ที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับจะเป็น microgreen บรอกโคลีครับ
บรอกโคลี
ใช่
ทำไมจึงได้รับความนิยมมากคะอาจารย์
ในตระกูลกะหล่ำนะครับโดยเฉพาะบรอกโคลีเนี่ยเขาจะมีสารสำคัญอยู่ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าซัลโฟราเฟนนะครับ
สำคัญยังไงคะ
ใช่ซัลโฟราเฟนเนี่ยจะมีเฉพาะในพืชตระกูลนี้เท่านั้นนะครับเขามีคุณสมบัติหลายคุณสมบัติมากเลยครับที่โดดเด่นก็คือเขาสามารถที่จะกระตุ้นการแสดงออกของยีนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ detoxification ในร่างกายเนี่ยครับในระดับยีนเลยนะครับ
ค่ะ
มากกว่า 200 ยีนเนี่ย นอกจากนี้เขายังช่วยในเรื่องการ anti aging นะครับหรือชะลอวัยได้
ว้า ว
ทานแล้วจะสวยนะครับจะไม่แก่นะครับ
ฝ้ายต้อง รีบหาซื้อมารับประทานแล้วค่ะ
ใช่ใช่ครับแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้น มีรายงานวิจัยเขาพบว่า เมื่อเปรียบเทียบระหว่าง microgreen บรอกโคลีกับบรอกโคลีโตเต็มวัยนะครับบรอกโคลี microgreen เนี่ยมีปริมาณซัลโฟราเฟนมากกว่าบรอกโคลีโตเต็มวัยเนี่ยถึง 100 เท่าเลยนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างถ้าเราทานบรอกโคลี microgreen แค่ 50 กรัมเนี่ยเราจะได้ปริมาณสารซัลโฟราเฟนเนี่ยเท่ากับทานบรอกโคลีโตเต็มวัยแบบเนี้ย1
ค่ะ
กิโลกรัมเลย
โอ้ผักจิ๋วมหัศจรรย์สมชื่อเลยนะคะทานน้อยแต่ได้คุณประโยชน์มากค่ะ
ครับ ใช่แล้วครับ
การปลูก microgreen ที่นี่มีจุดเด่นหรือแตกต่างจากการปลูกทั่วๆไปอย่างไรคะอาจารย์
ปัจจุบันจะมีเทคโนโลยีอันนึงนะครับที่เขาเรียกว่า Plant Factory นะครับหรือการปลูกพืชในระบบปิดควบคุมสภาวะแวดล้อมนะครับโดยใช้แสงเทียมหรือแสง
ค่ะ
LED นะครับงานวิจัยของเรานะครับเราได้รับการสนับสนุนจากวช สวทช แล้วก็สวกครับผม
ได้ข่าวมาว่า Plant Factory Microgreen ที่นี่เป็นที่แรกในประเทศไทยเลยจริงไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตให้อาจารย์พาเราไปชม Plant Factory Microgreen ได้ไหมคะ
ยินดีครับ
ไปกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและที่นี่ค่ะคือ Plant Factory Microgreen ที่วันนี้จะให้อาจารย์ช่วย Unbox ถึงระบบการเพาะปลูกหรืองานวิจัยที่อาจารย์ทำค่ะ
สำหรับระบบที่เรานำมาใช้ในการผลิต Plant Factory Microgreen นะครับก็คือถ้าสังเกตดูเนี่ยเราจะมีการควบคุมสภาวะแวดล้อมโดยใช้ระบบ IoT นะครับไม่ว่าจะเป็นควบคุมแสงนะครับการควบคุมอุณหภูมินะครับความชื้นควบคุมปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์นะครับถ้าเราสังเกตดูเนี่ยลักษณะการปลูกเนี่ยเขาจะเป็นปลูกแนวตั้งนะครับทำไมต้องปลูกเป็นแนวตั้งทราบไหมครับ
ทำไมคะอาจารย์
เพราะว่าเราจะได้ประหยัดเนื้อที่ไงครับในพื้นที่ที่จำกัดเนี่ยเราสามารถจะปลูกเป็นชั้นเป็นชั้นไปเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้นั่นเองนะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยถ้าสังเกตดูจะเห็น
ค่ะ
LED สีต่างๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรายังได้ทำการศึกษาผลของ LED สีต่างๆต่อการเจริญเติบโตและการสร้างปริมาณสารสำคัญของ microgreen แต่ละชนิดนะครับเพราะว่า microgreen แต่ละชนิดเนี่ยเขาต้องการแสงใน condition ที่แตกต่างกันเลยนะครับผมแล้วก็บางอันเนี่ยเราพบว่าใช้แสงสีอย่างเช่นใช้แสงสีน้ำเงินเนี่ยสามารถช่วยกระตุ้นการสร้างสารสำคัญของ microgreen ได้นะครับซึ่งเราก็นำมาประยุกต์ใช้กับ microgreen แต่ละชนิดนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเทคโนโลยีการผลิต microgreen ในระบบปิดควบคุมสภาวะแวดล้อมภายใต้แสงเทียมนะครับโดยได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็ใช้เทคโนโลยีต้นแบบจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นที่แรกแห่งประเทศไทยนะครับผม
ค่ะอาจารย์คะ นอกจากการปลูก microgreen นะคะโดยใช้เทคโนโลยีจากญี่ปุ่นแล้วเนี่ยเราเก็บผลผลิตมารับประทานสดแล้วยังสามารถที่จะพัฒนาต่อยอด microgreen ไปเป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบอื่นๆได้อีกไหมคะ
ได้ครับบางทีคนเราอาจจะไม่ชอบทานผักใช่ไหมบางคนก็จะไม่ชอบทานผักสดเนี่ยครับเราก็ได้พัฒนาต่อยอดนะครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ว่า microgreen บรอกโคลีเนี่ยมีประโยชน์มากที่สุดเลยนะครับเราก็ได้เอามาแปรรูปนะครับทำเป็นในรูปผงนะครับเพื่อที่จะเอาไปเป็นส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชนิดต่างๆนะครับซึ่งเราต้องใช้เทคโนโลยีเฉพาะนะครับในการที่จะแปรรูปมันครับก็เป็นอีกแนวทางเลือกหนึ่งให้ผู้บริโภคที่ไม่ชอบทานผักสดนะครับแล้วอยากได้รับประโยชน์จากบรอกโคลี microgreen ให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของผู้บริโภคได้นะครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่หรือกลุ่มคนรักสุขภาพ ถ้าอยากจะรับประทานเจ้า microgreen สดๆแบบนี้สามารถซื้อได้ที่ไหนบ้างคะอาจารย์
สำหรับ microgreen สดนะครับเรามีวางจำหน่ายในแบรนด์ Dr. Sprout นะครับตอนนี้วางจำหน่ายอยู่ที่ Golden Place นะครับแล้วก็ Gourmet Market นะครับสยามพารากอนก็ เอ็มควอเทีย นะครับผมส่วนสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องไม่ชอบทานผักสดนะครับอีกทางเลือกหนึ่งก็คือเป็นบรอกโคลี
ทางไหนคะ
microgreen นะครับ
โอ
ในรูปแคป้ซูลนะครับ
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ก็ในแบรนด์ Brocco Active นะครับซึ่งกำลังจะมีวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับยังไงติดตามกันได้นะครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจเทคโนโลยี microgreen สามารถติดต่ออาจารย์ได้ช่องทางไหนบ้างคะ
สามารถติดต่อได้ที่คณะทรัพยากรชีวภาพและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ
หรือติดต่อผ่าน KX Build ค่ะ เรายินดีจะเป็นตัวกลางในการเชื่อมระหว่างผู้ประกอบการและผู้เชี่ยวชาญค่ะสำหรับ EP หน้าเราจะพาทุกท่านไป unbox กันที่ไหน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย